สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าวันพุธที่ 29 กันยา 64 นะครับ ทุกท่านครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับกำหนดการการโอนเงินนะครับสำหรับการจ่ายเงินเยียวยาประกันสังคมนะครับทั้งม33 39 40 ใน 13 จังหวัดแรกที่ได้รับ 2 งวด แล้วก็ 16 จังหวัดหลังที่ได้รับ 1 งวดนะครับ หลังจากนี้ไปนะครับก็จะเป็นรอบของการโอนเงินรอบเก็บตกนะครับก็คือผู้ที่เพิ่งจะขึ้นสถานะว่าผ่านนะครับแต่ว่าการขึ้นสถานะนั้นเลยกำหนดการโอนเงินไปแล้วนะครับซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่ วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็คือวันพฤหัสที่ 30 กันยานะครับใครที่ยังไม่ได้รับเงินนะครับต่อไปนี้ขอให้ยึดว่าท่านจะได้รับการโอนเงินนะครับเก็บตกนะครับ ทุกวันพฤหัสนะครับ เช่นผู้ที่เพิ่งจะขึ้นสถานะว่าผ่านนะครับภายหลังนะครับแล้วก็ผู้ที่ได้ยื่นทบทวนสิทธิ์ไปนะครับเมื่อยื่นทบทวนสิทธิ์แล้วนะครับสัปดาห์ถัดไปก็ลองเข้ามาตรวจสอบผลถ้าหากว่าผ่านนะครับก็รอวันพฤหัสถัดไปนะครับก็เป็นการ โอนเงินนะครับสำหรับรอบเก็บตกนี้ โดยจะเป็นการโอนไปเรื่อยๆทุกวันพฤหัสไปจนถึงสิ้นปีเลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่ขึ้นสถานะว่าไม่ผ่านนะครับแล้วอยู่ในเงื่อนไขนะครับไม่ว่าจะเป็นม33 ที่อยู่ใน 9 กิจการ 29 จังหวัดที่มีสถานะนะครับอยู่ในม33 ภายในวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับม39 ครับอยู่ใน 29 จังหวัด แล้วก็อยู่ในสถานะม39 ภายใน 3 สิงหาแล้วก็ม40 นะครับที่อยู่ใน 29 จังหวัดแล้วก็ อยู่ในสถานะม40 ภายในวันที่ 24 สิงหานะครับ ถ้าหากว่าขึ้นในระบบนะครับว่าไม่ผ่านนะครับก็สามารถที่จะยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เลยแล้วก็รอตรวจสอบผลในเว็บไซต์เมนูเดิมนะครับ ที่เว็บไซต์ประกันสังคม ในสัปดาห์ถัดไปนะครับจะมีเพียงกลุ่มตู้บุญเติมที่ถูกดึงสิทธิ์ไปแล้วยังไม่ได้รับการคืนสิทธิ์นะครับ ก็ยังสามารถรอได้จนถึงวันศุกร์นี้นะครับถ้าหากว่ายังไม่ผ่านก็ยื่นทบทวนสิทธิ์ได้แล้วนะครับ โดยภาพรวมนะครับของการจ่ายเงินเยียวยานะครับประกันสังคมก็จะสิ้นสุดลงหลังจากนี้ไปก็เป็นการเก็บตกนะครับ ทุกท่านครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เดือนตุลาคมนะครับก็จะขอสรุปนะครับมาตรการต่างๆในเดือนตุลาคมนะครับ เดือนตุลาคมนะครับที่จะมาถึงก็เป็นรอบการโอนเงินเก็บตกประกันสังคมไปเรื่อยๆทุกวันพฤหัสนะครับ ส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับรายการค่าใช้จ่ายต่างๆสวัสดิการต่างๆในบัตรสวัสดิการจะยังเหมือนเดิมทุกรายการนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเงินโครงการเพิ่มกำลังซื้อเดือนละ200 บาทก็จะเข้าพร้อมกับเงินที่ใช้รูดธงฟ้า200-300นะครับบวกไปอีก200 บาทนะครับก็จะเข้าวันที่1นะครับ พร้อมกับเงิน เงินงวดหลักเลยนะครับ200 300นะครับ ซึ่งอย่าลืมนะครับว่าจะใช้ได้ภายในเดือนเท่านั้นสะสมไม่ได้นะครับในส่วนของเงินเพิ่มกำลังซื้อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็เงินที่เข้าบัตรประชาชนในกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับที่เข้าเดือนละ200มาตั้งแต่กรกฎานะครับ ก็จะเข้านะครับวันที่1เช่นเดียวกันก็ใช้ภายในเดือนเช่นเดียวกันสะสมไม่ได้นะครับนี่คือโครงการเพิ่มกำลังซื้อทั้งบัตรสวัสดิการแล้วก็บัตรประชาชนนะครับ แล้วก็1ตุลานะครับก็ หลายท่านรอคอยนะครับก็คือคนละครึ่งนะครับเงิน 1,500 บาทงวดหลังก็จะเข้าตั้งแต่วันที่1ตุลาเลยเข้าแอปเป่าตังก็ ไปดำเนินการใช้สิทธิ์กันต่อเนื่องได้เลยใครที่ยังมียอดเงินเหลืออยู่เล็กน้อยไม่ต้องกังวลนะครับเมื่อมี 1,500 บาทหลังเข้ามาก็จะรวมยอดทบไปแล้วก็สามารถใช้ได้เลยแล้วก็ตั้งแต่วันที่4ตุลาก็จะสามารถสั่ง Delivery ได้ส่วนรายละเอียดนะครับว่าจะสั่งอย่างไรเชื่อมต่อแอปอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะมีรายละเอียดออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็โครงการคนละครึ่งนะครับใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการเลยก็ยังสามารถลงทะเบียนในเว็บไซต์คนละครึ่ง .com ได้ยังมีสิทธิ์เหลืออยู่ประมาณ 900,000 สิทธิ์นะครับขอเพียงไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ อายุ 18 ปีขึ้นไปมีบัตรประชาชนก็สามารถลงทะเบียนได้โดยคนที่ลงใหม่เลยก็จะได้ 3,000 บาททีเดียวเลยนะครับก็ระวังข่าวปลอมด้วยนะครับว่าแจกเงิน 3,000 บาทก็จะเป็นเงื่อนไขของคนละครึ่งสมัครใหม่นี่แหละครับเพียงแต่ว่าข่าวต่างๆก็จะไม่ได้พูดว่าคนละครึ่งแต่ว่าจะไปพาดหัวข่าวให้เกิดเป็นข่าวใหม่ให้เข้าใจผิดเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็โครงการที่ยังต่อเนื่องอยู่ก็คือยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับถ้าใครเข้าร่วมโครงการอยู่ ก็อยู่ในช่วงของการใช้สิทธิ์อยู่แล้วนะครับ และนี่คือภาพรวมนะครับมาตรการทั้งหมดในเดือนตุลาคมนะครับแล้วก็ เราเที่ยวด้วยกันครับ วันที่ ภายในเดือนตุลานี้นะครับ วันที่6นะครับตุลานะครับก็จะสามารถเปิดให้จองโรงแรมได้โดยที่จะต้องเดินทางนะครับไปพักนะครับตั้งแต่วันที่15ตุลาเป็นต้นไปนะครับ วันที่เริ่มจองโรงแรมผมไม่แน่ใจว่า6หรือ8ตุลาอันนี้ติดไว้ก่อนนะครับ แต่ว่า วันเข้าพักวันแรกที่สามารถที่ใช้สิทธิ์ได้ก็คือ15ตุลาคมไปจนถึงวันที่31มกราคม65เลยนะครับ ถ้าหากว่าใครยังไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนก็ลงทะเบียนก่อนนะครับในเว็บไซต์ www.raotiewduaykan.com ถ้าหากว่าใครเคยใช้สิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสก่อนๆแล้วไม่ต้องลงทะเบียนนะครับก็รอจองห้องพักเลยนะครับ ใน ช่วงสัปดาห์แรกของเดือนตุลาคมนะครับไม่วันที่6ก็วันที่8ผมขออภัยนะครับผมจำตัวเลขไม่ชัดเจนเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่จะมีมาใหม่เลยก็คือทัวร์เที่ยวไทยถามว่าเราเที่ยวด้วยกันต่างจากทัวร์เที่ยวไทยอย่างไรนะครับเราเที่ยวด้วยกันเที่ยวเองครับส่วนทัวร์เที่ยวไทยเป็นการซื้อทัวร์แล้วได้ส่วนลด 40% นะครับก็คล้ายๆกันกับเราเที่ยวด้วยกันเราเที่ยวด้วยกันต้องเที่ยวเองก็ได้สิทธิประโยชน์ประมาณ 40% เหมือนกันเช่นเราเที่ยวด้วยกันจองโรงแรมลด 40% เวลาที่เราไปอยู่ที่สถานที่นั้นนะครับต้องเป็นจังหวัดที่ไม่ใช่ทะเบียนบ้านนะครับเมื่อไปเที่ยวที่จังหวัดนั้นแล้วก็ทุกอย่างจ่ายแล้วลด 40% วันละไม่เกิน600 บาทนะครับ แล้วก็ค่าตั๋วเครื่องบินถ้าหากว่าใครเดินทางทางเครื่องบินก็ส่วนลดค่าตั๋วเครื่องบินอีก 40% ถ้าหากว่าเป็นทัวร์เที่ยวไทยก็คล้ายๆกันครับก็คือซื้อกรุ๊ปทัวร์นะครับแล้วได้ส่วนลด 40% แต่ว่ารายละเอียดเดี๋ยวจะออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของทัวร์เที่ยวไทยยังไม่ได้เปิดให้ลงทะเบียนในตอนนี้แต่คาดว่าจะ ให้ลงทะเบียนภายในเดือนตุลาคมนะครับและนี่คือภาพรวมมาตรการในเดือนตุลาคมนะครับ คำถามสำคัญครับจะมีเยียวยาต่อหรือไม่นะครับก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับแม้พรก.ฉุกเฉินจะต่อออกไปแต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีมาตรการผ่อนคลายผ่อนปลนออกมานะครับก็ปลดล็อกต่างๆธุรกิจต่างๆสามารถดำเนินการได้ก็เหตุผลก็จะน้อยลงที่จะจ่ายเงินเยียวยานั่นเองนะครับหลังจากนี้ไปก็คงเป็นการเข้าร่วมโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆใครที่ยังไม่มีคนละครึ่งก็มาใช้โครงการคนละครึ่งเพื่อที่จะได้แบ่งเบาภาระนั่นเองนะครับก็ภาพรวมก็จะยังเป็นตามนี้นะครับถ้าหากว่ามีมาตรการอะไรใหม่หรือเพิ่มเติมนะครับ ก็จะนำมาแจ้งให้ทราบนะครับนิดนึงนะครับเมื่อวานนี้มีมติครม.มีการประชุมครม.นะครับมติครม.ที่เกี่ยวข้องกับมาตรการด้านเศรษฐกิจที่สำคัญจะยังไม่มีเมื่อวานนี้มีเพียงแผนการกู้เงินซึ่งเป็นแผนปกติที่จะต้องเสนอครม.ทุกปีอยู่แล้วนะครับ ส่วน ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าจะเอาเรื่องของการเยียวยาแท็กซี่ที่อายุเกิน 65 ที่ไม่สามารถสมัครม40 ได้เข้าครม.แต่สุดท้ายเมื่อวานนี้ก็ยังไม่เข้าครม.นะครับก็ต้องติดตามข่าวสารต่อไปนะครับ ก็ขอ จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ถ้าหากว่ามีข่าวสารมาตรการเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับ